ช้างป้อนอาหารช้างได้นะคะเข้ามาข้างในได้จ้ะ กล้วยแตงโม
นี่มานี่ปูมานี่
ชอบทุกอย่างช้างชอบแข็งแรงช้างถุงละ100จ้า วันนี้เพิ่งมาเลยหิวจัดเลยอยู่ไม่เป็น ถุงละ100เชิญนั่งได้นะคะ
นี่แอบมานี่ปูแอบมานี่
คุณยายนั่งได้นะคะยาย ไม่ใช่ช้างเผือก อายุ92แล้วเขาแข็งแรงมาก ถุงละ100อายุ92
มีฟันไม่มีแล้วครับ
ฝันไม่มีแล้วนะคะ
ก่อนนะครับนอนท้องก็ได้นะครับ
นี่แหละเมื่อวานทั้งไหว้ทั้งเสียงใช่นะคะ สาวกันรอไม่นิ่งเลยไม่รู้เป็นไร
จากพีชก็มาแล้วจากพีช
ถุงละ100 จ้ะป้อนได้เลยจ้ะป้อนใกล้ๆได้เลยจ้ะ
พีชก็มาแล้ว
น้องพีชจะมาเร็วๆลูก
แตงโมกินทีละหวีเหรอ
จ้ะกินที่ระบี
ป้อนเลยนะครับ
ตัวน้อยก็มานะคะน้องพีชก็มา
ตัวไหนก่อน
ให้ปู่ก่อนก็ได้กันเล่าหิวหิวหนูเพิ่งมา หนูหิวหนูหิว
เอามาแล้วเอามาตัวนี้มั่ง
น้องพีชก็มานะคะ นี่นักท่องเที่ยวผ่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แตงโมมา
น้องพีชก็มาน้องพีชสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ กันเกล้าหิวกันเกล้าหิวฮัลโหลแล้วกันเกล้าหิวน้องพีชน้องแสนดีนะคะนี่ชื่อแสนดี ระวังมดนะลูก
แตงโมใส่นี่
ขอบคุณมากจ้ะ สาวกันเกล้าหิวเต้นแล้วสาวกันเกล้าเต้นแล้วลูกแล้วเต้นแล้วลูกแล้วเต้นแล้วเต้นเต้นเต้น นะคะเต้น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 โอ้โห นี่นะคะสาวกันเกล้าหิวเต้นลูกแล้วหนูมาหลังเขาได้หนูหิวหนูหิว
ทั้งลูกได้
ใช่จ้ะกินทั้งลูกได้เลยจ้ะ
อ้าว
อากันเกล้าขอเสียงหน่อยลูกแล้วสวัสดีค่ะนะคะวันนี้มากันแล้วนะคะ3เชือกนะคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาป้อนด้วยนะคะ
ตอนนี้เพิ่งอาบน้ำมาเหรอ
ใช่จ้ะตัวนี้เพิ่งอาบน้ำมานะคะสาวกันเกล้า นะคะมีนักท่องเที่ยวมาป้อนด้วยนะคะที่ร้าน
มาตี้ตาไปให้เขาตี้บัวบัวมา
มาถ่ายรูปได้นะคะลอดท้องช้างก็ได้นะคะปู่อายุ92 ปีนะคะ กลัวใช่ไหม ถ่ายรูปถ่ายรูป
บัวมาไทยหมู
เต้นใหญ่เลยนะคะกันเกล้า
อยู่ในดงช้างเลย
นะคะ
จับเลยให้จับเลย
แสนดีแสนดี เต้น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 ด้วยช้างเต้นด้วยแล้วเต้นด้วยแล้วช้างเต้นด้วยแล้ว อากันเกลาเต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยเร็ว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 เดี๋ยวได้ติ๊บเร็วเร็วเต้นเต้นลูกเต้นเต้นเอ้ยเต้นโชว์เต้นโชว์หน่อยลูก
กล้าให้ไงผมไม่กล้า ให้ช้าง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
แสนดีอายุเท่าไหร่ลูก ฮะ20 ปีนะคะควานช้างตัวน้อยนะคะเลี้ยงช้างช่วยพ่อ
โอ้สมบูรณ์เนาะ
จ้ะ อันนั้นปู่อายุ92อันนั้นสาวกันกล่าวหิวหิวเพิ่งมาเลยหิว
สาวสวยเนี่ยคนนี้ก็เป็นสาวสวย
สาวแสนดีน้องแสนดีนะคะ
แสนดี
ป้อนเพิ่มได้นะคะไม่อิ่ม
อิ่มเปล่า
ป้อนได้นะคะป้อนเพิ่มได้นะคะล้างมือตรงนั้นได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอให้โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะขยะไม่ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะ สาวกันกล่าวเรียกอีก หนูยังไม่อิ่มหนูยังไม่อิ่ม โต๊ะเนื้อย่างไม่ได้เก็บที่ว่าเขาจะมากิน จะหาสบู่มา ข้อมันสั่น หิวหิวป้อนเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไม่อิ่มกัน หนูอยากกินอีก ยังไม่อิ่มก็เลยไม่นิ่ง ขอเสียงหน่อยสิลูกแสนดี ขอเสียงหน่อยลูกขอเสียงหน่อยขออ้อนอ้อนหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอบคุณค่ะ หนูหิวหนูหิวหนูอยากกิน ขอให้คุณยายโชคดีนะคะยิ้มมั่นขวัญยืนเหมือนปู่อ่าวน้องคริสโต เลือกได้เลยจ้ะ ฮัลโหลจ้า ใช่จ้ะใช่จ้ะคุณแม่ ใช่จ้ะ ย่ายังไม่มาเลยยังมาไม่ถึง เป็นผลไม้กล้วยแตงโมแอปเปิ้ล จ้ะ มันแก้วยังไม่มาเลยจ้ะมีกล้วยกับตอนนี้มีกล้วยกับแตงโมกับแอปเปิ้ลจ้ะ ใช่ เอาแตงโมถุงหนึ่งเนาะเชือกละถุงเอากล้วยด้วยใช่ไหม จ้า600จ้ะ จากคุณแม่ไหนนะ
เอาฮะตุ๊กขายมั่งยัง
คณิฐาเนาะ
ไปตอนไหนตอนนี้เฉยเลย
คณิฐาโอเคจ้ากราบขอบพระคุณนะคุณแม่ ไลฟ์จากหมู่บ้านช้างจ้าคุณแม่จ้า กราบขอบพระคุณคุณแม่คณิฐาด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยเด้อไลฟ์สดนะคะเผื่อวันไหนอยากป้อนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไลฟ์สดแบบว่าให้แม่ๆในนะคะป้อนออนไลน์อะไรเงี้ยทำบุญออนไลน์
เมื่อกี้ก็เจออะไรลิซ่าที่เขาเป็นแฟนคลับช้าง
อ๋อลิซ่าใช่ไหมทางป๋องแป๋งแม่เปาเปากับช่องอาหารช้างราคาส่ง ในยูทูบช่องป๋องแป๋งแม่เปาเปาพังป๋องแป๋ง พังป๋องแป๋งแม่ ให้ดูป้อนออนไลน์
จูให้ตัวจูให้ตัวนี้มั่งนี่นี่นี่
ตอนนี้เป็นป้อนออนไลน์ อนุหิวนุหิว
ชื่ออะไรนะ
พังป๋องแป๋งแม่เปา แม่มาดูช้างเหรอ
ขามานอน
สามที่เลย
ติดยาสูบเลยอะค่ะ
โอ้กำลังตื่นแล้ว ขยะมาเนี่ยจ้ะ ขอบพระคุณนะคะฝากด้วยนะฝากร้านด้วยนะคะ เชือกละแตงโมเชือกละเชือกถุงแล้วก็กล้วยเชือกละถุง ของคุณแม่นะคะของคุณแม่ คุณแม่คณิษฐานะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่คณิษฐานะคะคุณแม่นกนะคะไลฟ์จากบ้านช้างนะคะคุณแม่ เชือกละชุดเชือกละ ใครจัดผลไม้ให้หน่อย
มันให้เข้า
อันนี้ของคุณแม่คณิษฐานะคะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะเขาขี้ได้ คือวิธีการก็คือ ผมว่าไปรอบ
เอากินด้วยกันแย่งกันโอ้โหแย่งกันใหญ่เลย
แต่ถ้าในโรง
ขอบพระคุณคุณแม่คณิษฐานะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
เปียกอะไรนี่มองได้อะไร แต่ในโลกไม่เลย
ตาใหญ่เก็บถุงด้วยดิ
สาเหตุเป็นเพราะอะไร
กินด้วยกันแย่งกันอันนี้น้องพีช แต่ยายไปถุงหนึ่งเด้อ น้องพีชเอาถุงออกสิลูกจะได้ถ่ายคลิปสวยๆ
เอาน้ำฉีดให้ฉีดเป็นชั่วโมง ในโรงนี่ไม่ค่อยได้
เราไม่
ตูดนี่เลย
ไปถุงนี้ก็ได้ลูกเดี๋ยวมาหาถังขยะมาไว้
ฉีดตูดนี่ มันไม่มี
เขาเลยบอกไง
ใจเราไม่ได้
ของหนูเอาได้กล้วยหรือยังของหนูกล้วยถุงหนึ่งด้วย จากขอบพระคุณคุณแม่คณิษฐานะคะเมตตาป้อนช้างหน้าร้านนะคะขอบพระคุณคุณแม่นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่คณิษฐามากๆนะคะคุณแม่จ๋าขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับไทยทันใจครับ
สวัสดีค่ะทันใจนะคะ
ครับ
ฝากทันใจด้วยนะคะฝากทันใจด้วยจ้า
ดีดอนทันใจครับสวัสดีครับ
ก็มีนะคะคุณแม่ปวีนานะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปวีนา แล้วก็คุณแม่กลอยคุณแม่ดวงแขนะคะ คุณแม่กนิษฐานะคะ ที่ป้อนน้องช้างหน้าร้านวันนี้นะคะสาธุบุญกับคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ จะมี3 4แสนดี คุณแม่สาสวัสดีค่ะคุณแม่
อาบน้ำต้องไปซอยอยู่แล้ว เวลาเป็นมุกหลอก
ขอให้แม่หน่อยนะคะ สวัสดีแม่สานะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ คุณแม่จ๋า แสนดีขึ้นมาข้างบนเลยนะแสนดี อร่อยไหมจ๊ะแสนดีบุกข้างบนเลยลูกเนาะ
ไปแลกกับกลอยจูนะ
มันขาตั้งมันเสีย ทำไมหนูไม่ผูกไว้ล่ะลูกมันจะได้ไม่ต้องบังคับ หนูจะได้ไม่เหนื่อย จ้าแม่จ๋าขอบพระคุณนะคะคุณแม่สากราบขอบพระคุณจ้าแม่ สวัสดีทุก